โฉมใหม่นะครับ ของผลิตภัณฑ์ที่ ผมได้ นำมา ขายนะครับ มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดมาจากเทอร์โบแม็กตัวเดิมที่เคยขายให้กับพี่น้องไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีโฉมใหม่รูปลักษณ์ใหม่นะครับ แต่ว่าก็ตัว สารสกัดที่มาจากสมุนไพรเนี่ยได้เพิ่มมาอีก 3 ชนิดนะครับ ซึ่งทำให้ผลดีต่อ การรับประทานนะครับ เอามาเป็นสมุนไพร เป็นแคปซูลคล้ายๆขมิ้นชันแคปซูลนั่นเองครับ มีผลในการสามารถช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศของท่านชายเนี่ย มีความ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นผลทันทีหลังใช้นะครับ ต่างด้วยส่วนผสมถึงตั้ง 12 ชนิดนะครับ มาจากหลายมุมโลกเลยทีเดียว และมีสารสกัดถึง 3 ชนิดที่ไม่มีในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับ รับรองได้ครับ มี อย. รับรองนะครับ มีเครื่องหมาย พรีเมียมคุณภาพนะครับ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีผลในการรักษาโรค ไม่มีผลในการออกผลออกฤทธิ์ข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น ท่านที่มีปัญหาในเรื่องของความใหญ่ความยาว มีปัญหาในเรื่องของการหลั่งไว มีปัญหาในเรื่องของอวัยวะเพศไม่แข็งหรือแข็งๆอ่อนๆเนี่ย รับประทานตัวนี้ครับ ผมทานอยู่ ทานอยู่เห็นผลทันทีเลย ก่อนมีกิจกรรมทางเพศ แค่ครึ่งชั่วโมงทานเลยครับ สักแคปซูล 2 แคปซูลเนี่ยได้เลย แต่ว่าถ้าจะให้มันมีผลดีแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพให้ดีมากกว่านั้นเนี่ยควรจะทานวันละ 2 แคปซูลก่อนนอนนะครับผม 1 กระปุกมี 60 แคปซูลนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ทาน มาเรื่อยๆ แต่ทีนี้ว่ามาอยู่ในระดับนี้ก็ความใหญ่อะพอละนะครับ เพราะใหญ่พอตัวนะครับ ก็เลยว่าเอามาทานตอนมีกิจก่อนมีกิจกรรมทางเพศ เพราะว่าปัญหาของเรื่องการอ่อนตัว หมดปัญหาได้เลยครับ เพราะผมทานอยู่เป็นประจำ พี่น้องสั่งซื้อได้เลยครับ 0806437872 หรือทักไลน์ ID ได้ที่ KID 6996 ครับ กระปุกหนึ่ง 2,200 บาท สั่งที่ผม ผมส่งเป็น ภกง เก็บเงินปลายทางให้ หรือจะโอนเงิน